ก็คือพุทโธน้ำเงินแสงมณีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทาง CP เมจินะครับไก่ย่าง5ดาวจืดเจิ้งปูเซินเจียวหนังและก็สมกะหรี่ทั้งกุจับด้วยพร้อมทั้งแอนตาซินแต่เข็มละ500 บาทนะครับแล้วก็โป่งเผาเดลิเวอรี่ซีฟู้ดนึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์ครับ
ครับนี่แหละครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับผู้ใหญ่ใจดีกับสุดยอดโปรโมชั่นโอ้ยหักสวยเลยครับมาแสงมานีโอ้โห โปรโมชั่นของ Toyota K Motor รับประกันเครื่องยนต์8ปีรับประกันตัวถังปลอดผุ10 ปีด้วยกัน21 โชว์รูม19 ศูนย์บริการครับใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับต้องขอบคุณ K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
เอาละครับดูแล้วทางด้านของพุทโธทางพี่เลี้ยงนะครับบอกให้เดินเบียดปล้ำในเลยนะครับโอ้แต่ว่ามาโดนหักล้มไปนี่ครับเหลี่ยมดีเหลือเกินนะครับแสงมณีนี่เอาละครับวงนอกนี่ก็ซ้ายวงในนี่ก็มีเหลี่ยมเข้ามาช่วยอยู่ที่พุทโธนะครับวันนี้จะบดให้ทางด้านของแสงมณีนี่ยุบหรือเปล่านะครับ
แม่กระเตะฝังแข้งเลยนะครับแสงมณีนายต้องพุทโธ นี่แหละครับชุดเล็กๆอย่างนี้โอ้โหทีมเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น นี่แหละครับทั้งเสียเนาเสียตังแล้วก็นาตาเดชออกคู่มวยมาพร้อมทั้งเสียบอลด้วยเอาพุทโธแดงเอาน้ำเงินแสงมณีแสงมณีต้องซ้ายเอาเทโอ้ยดีนะไม่ชิงดำถ้าชิงดำโดนลูกนี้เข้าไปเรียบร้อย
ครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับโอ้โห มาแต่ละแข้งโอ้ทางมวยทรงมวยนี่ ดู เสียบเข้าไปครับแสงมานีอ้าวพุทโธพุทโธมาวงในวงใน ตี กรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับดูว่าทางด้านของแสงมณี วงนอกนี้มีแข้งซ้ายนะครับวงในนี่ดูว่าทางด้านของพุทโธนี่จะแข็งแรงแต่ว่าแสงมณีนี่ก็ได้เหลี่ยมช่วยนะครับคอยบิดคอยโต้คืนตลอดเหมือนกันครับเกมการยกนี่ดูว่าคู่นี้นี่ต้องเบียดกันถึงยกท้ายๆแน่อยู่ที่การยืนระยะแหละครับ
แม่ดูแล้วประเภทออกอ่อนนอกแข็งในนะแสงมณีเนี่ยพุทโธขยับขยับจะเข้าอย่างไรเอาจับบังเขาโอ้ หนุมาน เหยียบลงกาเลยทีเดียวแสงมณีนี่เลยครับ
โอ้
โอ้เด็กคนนี้นี่ยังวัดดวงกันอยู่นะครับอะไรๆก็เกิดได้นี่แหละครับมวยอย่างนี้มวยดีๆอย่างนี้ต้องนึกถึงเลยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP ด้วยครับ
ครับนี่แหละครับผู้ที่มีแต่ให้ท่านดร.พงศ์แล้วตอนนี้บนเวทีบนเวทีบนเวทีพุทโธแดง โอ้โหพุทโธจิ้มหมัดแสงมณีโอ้ มาวงในวงในมาผลักออกไปพุทโธพุทโธ
เอาละครับเริ่มจะเบียดติดแล้วนะครับพุทโธตอนนี้นี่มีหมัดจิ้มท้องด้วยตัดกำลังนะครับเอาละครับพอเริ่มปล้ำได้นี่ดูว่าแสงมณีนี่จะช้าลงไปหรือเปล่าเอาละครับวงในสู้กันตอนนี้จะหักโอ้โหเทลงไปอีกแล้วครับ นะครับยกนี้น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังหรือเปล่านะครับเพราะปล่อยตัวออกมานี่ทางด้านของพุทโธนี่เดินขย่มทันทีแสงมณีก็พยายามไล่แขนนะครับแทงเข่าโต้คืนไม่ยอมเสียเปรียบโอ้โหแข้งขวาออกมาชัดเจนแล้วนะครับทางด้านของพุทโธ
โอ้โหนี่ครับมาเกาะพุทโธมาตีแสงมาณีตีโอ้โหมาสงครามเข่าสงครามเข่าครับตอนนี้มาใครตีใครใครตีใครครับโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้มาสงครามเข่าครับอาผิง
เอามาดูนะครับเล็กๆแหมแต่ต่อยกันมันมากๆนะครับ รุ่นนี้นี่ในอดีตนะครับโอ้โหปิติเมืองขอนแก่นยอดมวยเลยอยู่กับเดวิดกุยสายล้วนๆอ้าวมาดูคู่นี้ตัวเล็กแต่ว่าต่อยเกินตัวเลยอ่ะ โอ้โหนี่เขาเรียกว่าช้างเผือกอยู่ในป่าจริงๆฝ่ายแดงพุทโธน้ำเงินแสงมณีเอาอาลี
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆตอนนี้สงครามเข่านะครับเบียดกันตอนนี้ทางด้านของแสงมณีออกมาเดินเบียดเข้าหาบ้างแล้วโอ้ยหักล้มลูกนี้โอ้ยเอาแล้วครับลูกนี้นี่เสียหายพอสมควรครับ
พุทโธไปอยู่ล่างแล้วแสงมณีเอาเตะไหมเอาฟันโอ้ยฟันต่ออีกด้วย
โอ้โหนี่ครับมาไม่สนชนอย่างเดียวพุทโธมาคีบตีตีตีเอาตอนนี้ยังไงมาโอ้ยจับได้เปรียบไฟแดงตีเอาแสงมานีแสงมานีโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้
โอ้โหอย่ารออย่ามองนะอย่ามองอย่าเหลือบมองป้ายสกอร์นะอย่ามัวโอ้โหแสงมณีโดนไปอีกแล้วพุทโธพาไปแล้วพาไปเตะด้วยนะครับพุทโธเอ้าโอ้ยเข่าอ่อนด้วยนะครับโอ้โดนไป2ดอกแสงมณีชักงงเอ้าซ้ายมา เข้าแล้วแสงมณีเข้าแล้วไม่เล่นเชิงแล้วเอาในมากแล้วพุทโธมาแสงมณีไปเฮมาแสงมณีมาอีกแล้วมาอีกรอบแสงมณีมาอีกแล้วพุทโธมา
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆคู่นี้ตอนนี้ดูว่าทางด้านของพุทโธนี่จะออกไปตั้งรับนะครับปล่อยให้แสงมณีนี่เบียดเข้าไปโอ้โหวงในทำได้ดีแล้วก็แข้งซ้ายเอาละครับพุทโธต้องออกมาเดินบ้างแล้วครับตอนนี้พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าสถานการณ์นี้ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีกันมากครับคู่นี้
โอ้ย ยังมองไม่ออกบอกไม่ถูกพุทโธแดงน้ำเงินแสงมณี
โอ้โหนี่ครับนี่อ้าวใครอยู่ล่างอ้าวพุทโธอยู่ล่างโอ้โหแต่ยังคู่ขี้อยู่ครับโอ้ยนี่ครับยกสุดท้ายเดี๋ยวมาดูยกสุดท้ายยกชิงดำแต่ว่าตอนนี้โอ้ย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 มาชุดใหญ่ครับพี่อาลี
โอ้โหจะหักเขานะครับมาเสียหลักโดนแทงลูกนี้นี่เสียหายครับทางด้านของเด่นมณีเอาละครับแต่ในช่วงปลายยกนี้ก็พยายามจะเร่งเอาคืนเหมือนกันเกมนี้โอ้โหเบียดกันเหลือเกินครับ
แม่ โอ้ไปโดนลูกที่จะไปแจ้งความนี่ดิไปหันหลังข้างหลังเนี่ยดิหมดยกก่อนนี่มาลุ้นกันต่อ
ครับ
โอ้โหเรื่องมวยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะ
ครับ
ในอดีตมีทั้งแสนไกลศิษย์ครูออสเป็นไงโอ้โหยอดมวยนะตอนนั้นน้องบอลยังเด็กๆอยู่เลย
โอ้โห ครับ จำได้แชมป์แบนตัมลุมพินีครับโอ้โห
มาแล้วครับตอนนี้ยกสุดท้ายสถานการณ์ชิงดำนะครับทางด้านของแสงมณีออกมาเดินเบียดทันทีนะครับพยายามจะปล้ำในตีเข่าสู้ไม่ถอยแล้วนะครับในขณะที่พุทโธเดินทำได้ดีนะครับแต่ยกนี้จะออกมาตั้งรับหรือเปล่าเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหอย่างนี้เบียดกันอีกแล้วครับ
มาดู
อะไรก็เกิดได้อะไรก็เกิดได้ ไม่รู้ว่าย่อมานิดนึงหมดแรงเมื่อไหร่เรียบร้อยเอาคุณสายชนชมรายการนี้อยู่จิวเจิ้งจิวเจิ้งนี่เอาโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียนท่านดรพงษ์ในนามของ CP ทั้ง5ดาวเอา
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์ยังไงมาที่มุมน้ำเงินบอกว่าเดินแล้วทำได้ดีแสงมานีโอ้โหนี่ครับมาแต่ว่าพุทโธมาก็ยังนิ่งอยู่ครับพี่อาลี
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้จะตั้งรับเยอะไม่ดีนะครับทางด้านของพุทโธเพราะแสงมณีนี่เดินเบียดตลอดแล้วเสียงเชียร์นี่ดังเหลือเกินเอาละครับตอนนี้เร่งเต็ม speed แล้วนะครับวงในตีได้ไม่ได้เอาละครับหักโอ้โห ลูกนี้นี่ดันไปอยู่ล่างครับ
แม่มันเสียท่าตรงนี้แหละทำท่าจะได้ ไม่มุดอยู่ล่างทำไมอ้าวจับแล้วจับแล้วขันเข็นไปไหมแม่เข็นไม่ไปเข็นไม่ไปได้ท่าแล้วนะครับพุทโธอ้าวแสงมณีมาอีกแล้วอ้าวขยันขยันขยันอีกแล้ว ขยันต้องได้ทรงด้วยนะครับมวยสมัยนี้ต้องมีทรงด้วย
นี่ครับโอ้โหอ้าวยังไงครับเวลายังมีอีก1 นาทีนิดแสงมานีนี่แหละครับมาหัก โอ้โหแต่ว่าพุทโธมาแรงเหลือเกินพุทโธโอ้โห
โอ้โหเกมนี้อยู่ที่ใครแข็งแรงกว่ากันแล้วครับตอนนี้เพราะว่าแสงมณีนี่ไม่ยอมไม่ง่ายอยู่แล้วพยายามเบียดเข้าไปหักล้มไปอีกเอาแล้วครับเอาแล้วครับพุทโธยังไงครับเวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับตอนนี้
อย่านะอย่าโดนเยอะนะอย่าโดนเยอะโดนเยอะนี่แฟนเยอะไปด้วยนะแฟนสลบไปด้วยนะโอ้จัดมวยยังไงเนี่ยฮะมวยสนุกอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละ True4U มวยมันวันศุกร์ทุกวันศุกร์ท่านดรพงษ์นี่เสียเนาเสียตังแล้วก็ณัฐเดชเสียโบ๊ทโอ้โหออกมานี่แหละยุคไหนยุคไหนในนามของเพชรดีๆน้องบอลด้วยครับ
ครับ <laughs> เอาตอนนี้ โอ้โหแสงมานีมาไอ้ลูกหักล้มที่มุมตัวเองนี่มาถ้าเป็นอยู่ข้างบนนี่โอ้โหกลับมาคู่ขี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับเลยครับเบียดกันจนถึงกลางยก5โอ้โหนี่ครับมา มาสงครามทำท่าสงบแล้วครับพี่อาลี
ครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทางด้านโอ้ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ